และในวันแรกนั้นเรามาอยู่กันที่เมืองโฮจิมินห์ค่ะ ซึ่งอยู่ทางโซนใต้ของประเทศเวียดนามนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราลงเครื่องบินมาแล้ว ก็มีรถจากโรงแรมมารับเราเพื่อความสะดวกสบาย แต่ว่าก็สามารถเรียก Grab ได้ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ถูกลง ซึ่ง Grab เนี่ยใช้แอปเดียวกับที่เราใช้ที่ไทยได้เลยค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันแรกของทริปเวียดนามเราอยู่ที่เมือง
เออ จิมิน
โฮจิมินห์หรือว่าไซง่อน
ชื่อโฮจิมินห์กับไซง่อนนี่มันต่างกันยังไง
ไม่รู้เดี๋ยวมันตั้งแต่สงครามเวียดนามอ่ะ
วายไม่ทำการบ้าน
ก็ตั้งแต่มันสงครามเวียดนามอ่ะเนาะของวันแรกนี้เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อน
เพื่อนๆรู้กันไหมคะ จริงๆแล้วโฮจิมินห์เคยมีหลายชื่อมาก่อนนะ แต่ว่าที่เราคุ้นเคยกันน่ะก็จะคือชื่อไซง่อน ซึ่งไซง่อนเนี่ยเป็นชื่อที่ใช้ช่วงที่เป็นอาณานิคมของประเทศฝรั่งเศส จนกระทั่งหลังจากที่จบสงครามเวียดนามเนี่ยก็ได้เปลี่ยนชื่อเมืองจากไซง่อนเป็นโฮจิมินห์ตามชื่อผู้นำคอมมิวนิสต์คนแรกของประเทศเวียดนามนั่นเองค่ะ เลยยังจะเห็นได้ว่าหลายๆอย่างในประเทศเขาไม่ว่าจะเป็นเบียร์อาหารหรือชื่อสถานีรถไฟก็ยังเป็นชื่อไซง่อนอยู่เลยนะคะ ส่วนวันแรกนั้นเราจะไปทำอะไรกันบ้างที่โฮจิมินห์ตามไปดูกันได้เลยค่ะ
ใดๆก็คือ
ไม่กล้าข้ามอ่ะต้องข้ามเหรอ
ข้ามถนนได้ไหมเนี่ย แล้วเป้าหมายแรกก็คืออยากกิน Banh Mi
เขาบอกให้เดินเลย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 
เขาบอกให้เดินเลยใช่ไหมเดินเลย
เดี๋ยวเราจะไปกิน Banh Mi นะคะซึ่งถ้าใครมาเวียดนามอะค่ะตัวที่ขึ้นชื่อเลยก็คือ Banh Mi Banh Mi ก็คือจะเป็นขนมปังอะแล้วเขาก็จะยัดไส้ยัดไส้ของหลายๆอย่างแล้วก็กินเหมือนเป็นแซนด์วิชเพราะว่าของเขาอะเคยตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศฝรั่งเศสก็เลยทำให้ที่เนี่ยเขาก็เลยมีขนมปังอะเป็นอีกอันนึงที่ทำให้เขาได้รับวัฒนธรรมมาจากฝรั่งเศสเขาก็เลยแบบมีอาหารเช้าอะไรเงี้ยมีอาหารที่เขากินกันอะก็คือ Banh Mi ไปกันค่ะเดินหาร้านนะคะอยู่ไหนก็ไม่รู้ค่ะมาถึงร้านแล้วอะแต่ไม่รู้ว่ามันต้องสั่งยังไงอะกำลังคิดอยู่ว่าเราควรจะสั่งแบบไหนอะ
มันมีรูปนะข้างหน้าบอกว่า combo set
ใส่ตัง
เท่าไหร่นะ
หนึ่งสามหกศูนย์ศูนย์ศูนย์
โอเค
ก็คือเราสั่งเป็นชุดนี้จะมีเป็นขนมปังแล้วก็มีเป็นโค้กเป็นเซตแล้วก็เดี๋ยวมารอรับตรงนี้นะคะ
ชุด combo thank you อ๋อ นี่ไง receipt
โอเค thank you
เฮ้ยโฟกัสก่อน
แล้วก็ให้หยิบโค้กเองได้เลย แล้วก็มาที่นั่งตรงนี้กินตรงนี้หนึ่งสิ่งที่ได้มานะคะจะมีเป็นหัวไชเท้ากับพวกผักแตงกวาขึ้นช่ายต้นหอม แล้วก็อันนี้ผ้าเย็น แล้วเขาให้ให้ถุงมือมาด้วยสำหรับใครที่จะกินอ่ะเดี๋ยวเราใส่ใส่อันนึง แล้วก็และอันนี้ก็คือขนมปัง ใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่มากอ่ะนี่นะของร้านนี้มา นี่มาดูไส้กันเลย เป็นแบบขนมปังเวียดนามแล้วเขาก็จะมีสอดไส้พวกเนื้อสัตว์ต่างๆ โห หมูหยองแบบตุ้มๆ สุดยอด แล้วเขาก็จะมีผักมาให้ แล้วก็เดี๋ยวเอาแกะผักโรยเลย ผักก็จะมีอันนี้มีมีแตงกวาอาวางแตงกวาก่อน แตงกวานะคะ แล้วก็จะมีพวกผักอื่นๆ เช่นพวก หัวหอม ผักชี แล้วก็ต้นหอมใส่เข้าไป แล้วก็อันนี้ขอชิมก่อนว่าคืออะไร เป็นผักดอง โหใส่ไปขนาดนี้จะกัดยังไงอะ <laughs> ก่อนใส่มันแบบมันเห็นเนื้อสัตว์อะตอนนี้มันไม่เห็นเนื้อสัตว์แหละเห็นแต่ผักอะแต่คือแบบโหนี่ดูสิ มีแบบเป็นเนื้อหมูยอ มีแบบ โห จะกินยังไงอะให้หมดภายในคำเดียว หมายถึงแบบกัดคำเดียวให้มันได้ครบทุกอย่างอย่างเงี้ย
กัดดู
อืม ขนมปังมันแบบฟูแล้วก็แบบ กรอบ เฮ้ยมันไม่ มันไม่เหนียวเหมือนแบบขนมปังฝรั่งเศสปกติที่เขาจะชอบเหนียวเหนียวกันอะอันนี้มันแบบ อืมอร่อยอะ อร่อยอะอร่อยอะ อร่อยเลยอะ อืม อร่อยมาก สุดยอด ไม่เกรงใจแล้วนะ
ก็กินบ้างเนี่ยเนื้ออะไรบ้างมีเนื้ออะไรบ้างเนี่ย
อืม ขนมปังมันค่อนข้างหอม ไม่เหนียว มันฟูฟูแล้วมันก็จะมีพวก พวกคล้ายๆแฮม หมูหยอง หมูยอ แล้วก็มีหลายอย่างมากเลยอะแล้วพอแบบมันมีซอสที่เขาบีบให้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะซอสก็จะเป็นซอสแบบสีขาวๆข้นๆหน่อยๆ ซอสก็จะมีความหวานๆ แล้วก็กินกับผักแบบมาตัดแบบตัดเลี่ยนเนื้อตัดเลี่ยนแบบ อะไรอย่างเงี้ย เออแล้วมันแบบสดชื่นอะหอมอะแล้วแบบอุ๊ยอร่อยมากอะแล้ว texture มันแบบทุกอย่างมันแบบรวมกันแล้วมันแบบไปด้วยกันแบบพอดีมาก อืม
โอเคมอง
อืม ร้านนี้สุดยอดเลยอ่ะ อืมร้านนี้ยกมือให้เลย
จะแบบ
ดีมากๆเลย ไปเจอกันร้านถัดไปค่ะ สุดยอด เราพยายามแบบเดินหา Supermarket หรือมินิมาร์ทที่แรกเลยที่เราเจออะแต่คือเราแอบส่องเข้าไปบนชั้นมันไม่มีอะไรอะ เราก็เลยแบบ เอองงว่าที่นี่เขาแบบไม่มีแบบแบบซุปเปอร์ Supermarket แบบเซเว่นแบบที่เรามีกันอ่ะเอ้ยเจอแล้ว
เจอพอดีเลยซ้ายมือ
อยู่ๆก็เจอ
มอเตอร์ไซค์อย่างเยอะ อุ้ยฟ้าครึม
<laughs>
ฟ้าคึมคึมโฟมากะโตะเดกะโตะเดกะโตะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน Supermarket ของที่เวียดนามมันจะมีของอะไรขายบ้าง มีอะไรแบบ local local ให้เราได้ลองซื้อชิมกันบ้างนะ นี่อันนี้ Supermarket ที่เราเจอนะคะ เข้ามามันก็จะมีแบบเป็นโซนผักสด โซนเนื้อสัตว์อะไรเหมือนของเราที่เราแบบมีกันเลย ลองดูซิมีอะไรแปลกๆบ้าง จริง ๆ ก็จะคล้ายๆของที่ไทยเรา ก็จะมีเนื้อสัตว์มีมีมีกบด้วย ก็คล้ายๆกันแต่ว่ามีอันเนี้ยคืออะไรก็ไม่รู้อะมะกอกเหรอ
มันไม่ถูกวาง
อุ้ยแล้วอันนี้อันนี้องุ่นเหรอเนี่ยมันเม็ดใหญ่มากเลยนะองุ่นเม็ดใหญ่มากอะดูเทียบกับนิ้วโป้งนี่
โอ้
เม็ดใหญ่มาก วินามิล เขาบอกกันว่าอร่อยกับขอลองแบบธรรมดาอันนึงนี่เป็นรสชาตินมไข่มุกเดี๋ยวเราไปลองกินกันขอลองนมหน่อย นี่อันนี้นมนมดารัต อ๋อแล้วก็มีแบบมาม่ารสต่างๆส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนแนวแบบของแห้งที่เอาไปทำอาหารต่อแล้วที่เราเห็นแล้วเราแบบคิดว่าน่าสนใจก็จะมี อันนี้แผ่นอะไรอ่ะเหมือนแผ่นแหนมเนืองที่แบบมันมีความเผ็ดๆมีพริกเอออยากลองอ่ะ
เผ็ดแหนมเนือง
<laughs> แต่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรกินอ่ะ ก็จะมีข้าวของเครื่องใช้ปกติใครขาดเหลืออะไรก็คือมาซื้อได้เครื่องดื่มก็ทั่วไปหาได้ทั้งที่นี่แล้วก็ ที่อื่น อันนี้ยังไม่มีอะไรที่แบบน่าสนใจ อืมมันเหมือนทั่วๆไป
นี่ด้วย
อ่านิกกี้เอาอันนี้ด้วย ซึ่งมันก็แต่ว่ามันสร้างโดยนี่นะของโคคาโคล่า
อยากลองชิมดูไปจ่ายตังค์กัน
อ่ะเอาไปลอง เออ มีอะไรอ่ะ
นม
เฮ้ยนมเป็นถุงเหรอ
นม ใช่
ถุงมันถุงแบบถุงคุณภาพดีมากเลยอ่ะเอาเท่านี้ก่อนปะเดี๋ยวมาลองกันนะคะว่าที่เราซื้อมาอันไหนอร่อยบ้างอันแรกอันนี้นมกันเลยเดี๋ยวกินนมกันก่อนเลยนมที่เวียดนามจะเป็นยังไงนะจากชื่อยี่ห้อดารัตแล้วก็ True Milk นมที่แท้จริงที่ผ่านมาฉันกินนมไม่แท้จริงหรอ อืมมีความหอมคล้ายๆเวลาเรากินนมของแบบพวกไอ้ Dairy Home อะไรประมาณนั้นแต่ว่าอันเนี้ยจะมีความ light กว่ามันไม่มันเท่า อร่อยอร่อย
และแล้วเราจะได้มาลอง
เป็นรู้สึกน่าจะเป็นโยเกิร์ตเป็นโยเกิร์ตรสชานมไข่มุกนะคะเป็น brown sugar ค่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่าเนื้อแล้วก็รสชาติจะเป็นยังไงนะ นี่เนื้อมันจะ <coughs> อย่างเงี้ย เหมือนพุดดิ้งหน่อยๆนะมามาลองกินกันเลยนะ กลิ่นค่อนข้างหอมอ่ะ กลิ่นหอม brown sugar พอมันมารวมกันแล้วมันแปลกๆนิดนึงอุ้ยมันมีเหมือนกับข้างข้างในอ่ะมันมีซอสอยู่ด้วยอ่ะเออ
ถ้าเธอไม่กินเขากินมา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 
ไม่ ไม่ค่อยชอบอะไร
มาเขากินเอง
เฮ้ยดูนี่ ตักมาแล้วเนี่ยมีไข่มุกแล้วอ่ะอันนี้ขอลองเลย คือมันไม่แย่ แต่ว่ามันจะมีความงงๆนิดนึง เพราะว่ามันจะแบบชานมไข่มุกที่มีความเปรี้ยว เออ ประมาณนั้นแหละ
เขาชอบอร่อย
ก็ว่าแล้วว่าเธอน่าจะชอบ
เขาชอบเขาชอบ
เออ ก็
อร่อยจริงอร่อยอร่อยอร่อย
คือมันมัน มันก็อร่อย แต่ว่าเขาอ่ะ มันยังไม่ชินไง อุ้ย เออ รู้แล้วว่าอร่อย ก็เกินไป อร่อยอะไรขนาดนั้น อร่อยจนต้องแบบกินทั้งตัวเลยเหรอ โห
ไม่เป็นไรครับผมเตรียมพร้อมครับ ผมมีทิชชู่มาด้วย
อร่อยถึงกับลืมตัวว่าถือนมมาไว้
เฮ้ยแต่จริงๆอร่อยจริงเขาชอบมากๆเขาชอบมากๆเธอบอกแปลกเหรอแม่
เออ ตัวสุดท้ายก็คือโยเกิร์ตธรรมดานะคะ มา มาลองกินกันเลย อันนี้ก็นี่ เนื้อคล้ายๆกันนะ เนื้อข้นๆแบบ เฮ้ย ฝนนะชอบเนื้ออย่างนี้นะ โห อันนี้ธรรมชาติเกิน กินดีๆนะ <laughs> ไม่ต้องกินทั้งตัว <laughs> กลัวเหลือเกิน
กินอะไรต่อ
เหลือโยเกิร์ตอันนี้
อ๋อเหลือไอ้ไม่ใช่โยเกิร์ตอันนี้อะไรไม่รู้ว่ามันแบบ
อะไรอ่ะ
Energize Blend Nutrition Boost เราต้องการเสริมพลังงาน เออมันก็โยเกิร์ตอะ
ก็คือตั้งแต่ต้นจนจบเรากินแต่โยเกิร์ต โยเกิร์ต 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 อืม อร่อยอ่ะ เฮ้ย อันนี้อร่อยเลยอ่ะ อ่า ครบค่ะ สี่อย่างที่ซื้อมา
ไปต่อ ตีเท่าไหร่ประมาณแสนกว่าดองได้
ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทประมาณรวมๆแล้วร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทได้แสนกว่าดอง
เดินลำบากมากเลยอ่ะ ต้องคอยหลบมอไซค์ที่เขาจอด
ประเทศนี้มอเตอร์ไซค์เยอะ เชลหมวกกันน็อก ครับขอบคุณภาษาเวียดนามคืออะไรนะ
คำเอิง
โอเคเดี๋ยวเราไปซื้ออะไรสักอย่างที่ต้องบอกขอบคุณนะ
อืม
และแล้วเราก็จะมาถึง
ตลาด Ben Thanh ค่ะ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า เบน เบน Ben Thanh Ben Thanh Ben Thanh เดี๋ยวเราก็จะมาเดินดูว่ามันจะมีของอะไรหรืออะไรที่น่ากินน่าซื้อให้เราดูกันบ้างนะคะ
ยังไม่อิ่มหรอ
มันก็ มันก็อิ่มแต่ว่ามาทั้งทีมันก็อยากลองหลายๆอย่าง สำหรับการแลกเงินนะคะ แล้วก็นี่มองหาป้ายนี้เลยเลย ป้ายมันจะเขียนเลยอ่ะแบบ money exchange เราส่วนมากก็คือจะเป็นร้านทองแบบนี้ เราก็เข้าไปแลกเงินในร้านทองได้เลย คือเรทดีกว่าแลกจากที่ไทยมาเยอะมากค่ะ
Another four
การแลกตังค์ที่นี่นะคะ ก็คือต้องมาแลกที่ร้านทอง
separate.
คือต้องมาแลกตังค์กันที่นี่ถึงจะได้เรทดี อืม
<laughs>
ไม่เคยเจอมาก่อน รวยแล้ว
โอเค
ได้จับตังล้าน รวยแล้ว
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบสามล้านสี่แสน
เรทที่นี่ดีกว่าเนาะ ดีกว่าแลกที่สนามบินเยอะมาก
ดีกว่าเยอะเพราะธนาคารเราได้แค่เอ่อหนึ่งพันบาทเราได้แค่ห้าแสนห้าอันนี้เราได้หกแสนเจ็ดต่อหนึ่งพันบาท
อ่ะฮะ อ่าก็ดีกว่าเยอะ โอเค
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สิ่งที่ยากที่สุดของอยู่การอยู่เวียดนามโฟนระวังอ่าไม่เป็นไรสิ่งที่ยากที่สุดของการอยู่เวียดนามใช้มือ
มันรู้สึกถ้าหยุดปุ๊บจะโดนชน <laughs> Coffee with milk
Coffee yes
ice
one สองหมื่นห้าต่อแก้ว
แล้ว
หุย หรูจังกินกาแฟแก้วละหมื่นกว่า
อะไร โหใช่แล้วกินกาแฟแก้วละหมื่น
อันนี้กาแฟขี้ชะมดหรือเปล่าไฮโซเหลือเกิน
อืม ได้กาแฟมาแล้ว คือแบบดูมันมันดูนัวๆมากลองชิมสิ โห อร่อยแต่หวานมากนะแต่มันแบบ โหอร่อยอ่ะลองชิมดูอร่อยมากมันหวานมันนัวหอมอ่ะอันนี้ตลาดของฝากนะคะก็จะมีทั้งของกินแล้วก็ของใช้ต่างๆแต่ว่าพวกของที่เขาขายมันก็เนี่ยดูสิมันจะคล้ายๆไทยเท่าไหร่มันไม่ค่อยต่างจากที่แบบเราไปเที่ยวที่ไทยอ่ะถ้าที่น่าสนใจจริงๆน่าจะเป็นแบบแนวตลาดสดซะมากกว่าแต่ตลาดสดเขาปิดอ่ะ
อันนี้ หวานแบบ อันนี้ตลาดสวนแก้วนะจ๊ะ
ลองอันนี้ไหม ของหวาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังไม่เอา เติมอะไรเจลลี่ดิงเขาว่ามันเป็นลอดช่องเขาไม่ชอบลอดช่อง
มีอันเนี้ยคืออะไรอ่ะน้ำน้อยหน่าเหรอ
เอ่อ one of this one
เธอลองเอาไอ้ของหวานด้วยสักถ้วยดิ
น้องแตงโม
แตงโมเอาอะไร
ถ่ายถ่ายเขาถ่ายเขาถ่ายเขาน้องแตงโมค่ะน้องแตงโมอยากกินอะไรคะเลือกค่ะ
ให้เลือกเหรอ
<laughs> ชี้หนึ่งอัน เอาที่มันน่ากินหน่อยนะ
อยากลองอันนี้ก็ได้อะลองอันนี้
อันนี้เหมือนเราช่องสิงคโปร์ป่ะ
Worm like
เออหรืออันนี้ก็ได้สองอันเนี้ยอันไหนก็ได้
แต่เลือกอันนี้เพราะด้วยอันนี้ดูดูดง่ายกว่า
เออ
อันนี้ต้องอันนี้ดูดูดยาก
ใช่ อันนี้ดูยากต้องผสมเอานี้ดีกว่า
โอเค อันนี้นะ
อันคล่องคอกว่า
นั่งนั่ง
Have one of this.
เป็นของหวาน local จริงๆหน้าตาคล้ายๆของหวานที่ไทยเราเลยพวกแบบลอดช่องอะไรพวกแนวแนวนั้นอันนี้เราก็มาลองดูว่าที่ Vietnam จะรสชาติต่างกับที่ของไทยเรายังไงตอนนี้ฝนก็สั่งมาจะมีเครื่องดื่มอันนี้เป็นโยเกิร์ตรสส้มแล้วก็อันเนี้ยชื่อภาษา ภาษาอังกฤษอะไร sour pot หรือ sour อะไรนะ sour pot อะไรสักอย่างคือตัวผลหน้าตาเขาแบบเหมือนหน้าตาเหมือนน้อยน้อยหน่าแล้วแบบมันดูแปลกดีก็เลยลองสั่งมา
สักอย่างหนึ่ง
ชิมกันเลย อุ้ยอร่อยอ่ะ อืม
ขอแย่งหน่อย
เฮ้ยอันเนี้ยรสชาติแปลกไม่เคยกิน
อืม
อร่อย
เฮ้ย อร่อย
อร่อย เฮ้ยคาดไม่ถึงอันเนี้ยมันแปลกมากรสชาติมันแปลกมากแล้วอร่อยมากอ่ะใช่อร่อยกว่าหน้าตามากอ่ะ
หน้าตามันดูเพลนๆมาก
ไม่หรือมันก็คือน้อยหน่ามีความเหมือนน้อยหน่า
อืมหรือมันคือน้อยหน่ามันเหมือนมันเหมือนเหมือน แต่ผลมันดูไม่ใช่แล้วก็อะ เว้ยติดใจอันเนี้ยอร่อยมากจริงอร่อยอร่อยอะอร่อยแบบเฮ้ยไม่คาดว่ามันอร่อยอะชอบอะคืออยากจะชิมอันนี้แล้วนะแต่ว่ายังไม่จบกันอันเนี้ยอร่อยจริงมาอันนี้ต่ออันนี้เหมือนแบบลอดช่องสิงคโปร์ ซึ่งข้างบนมีอันเนี้ยคืออะไรไม่รู้อะวุ้นเหรอ ชิมเลยละกันวุ้นวุ้นกรอบๆเหมือนวุ้นรสมะละกอ วุ้นกรอบๆไม่หวานมาก อีอันนี้ก้อนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ชิมดิ
เหมือนก้อนข้าวเหนียวเหรอ เหมือนมัน เหมือนมันมันถั่วถั่วมันก็อร่อยดีแต่ว่า แต่ว่าไม่ใช่เฉยๆแต่ก็อร่อยแบบไม่ได้แบบไม่ได้ว้าวเท่าอันเนี้ย อันนี้คือว้าว ส่วนอันนี้เป็นโยเกิร์ตรสส้ม ลองลองดูเลย กลิ่นมันแบบกลิ่นน้ำส้มแบบน้ำส้มสดเลยอะแล้วก็มีความเปรี้ยวมันมันทำให้น้ำส้มมันกลมกล่อมมากขึ้นด้วยการที่มันใส่โยเกิร์ตเข้าไป เหมือนกินซูกัสรสส้มที่มีความเป็นส้มแท้ๆอยู่ แต่เนี้ยวินค่ะแล้วดูดิเขามีแบบบาเก็ตเป็นลังถังอย่างนี้เลยอะ <laughs> ที่นี่เขากินขนมปังกันโหดจริงนะคะขนมปังอะเป็นถังอย่างนี้เลยค่ะ ที่นี่เขาทำน้ำปั่นกันอร่อยมากเลยนะฝนชอบมากเลยอะแต่ว่าโดย base base เขาจะใช้เป็นแบบแนวพวกโยเกิร์ตกันค่อนข้างเยอะชอบค่ะที่เนี่ยเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วอีอีผลอันเนี้ยที่กินอยู่ เออเนี่ยคือไออันเนี้ยที่บอกว่าอร่อยอ่ะมันคือผลนั้น น่ารักดี
อันนี้หมวกเวียดนามไง หมวกที่ชาวเวียดนามเขา
อยากลองใส่อ่าวหญ่ายนะ ลองไปดูบ้างเผื่อมันมีแบบ จากขุนดูแบบขุนดีมากเลยนะ ไม่กล้าไม่กล้าซื้อใส่เลย
เธอเธอลองเดินเข้าไปที่ร้านดิบอกว่าเออ can I wear that <laughs> does it fit do you have my size <laughs> มี
<laughs> Do you have my size?
ไซส์ ตอนนั้น S นะ
เออ Do you have my size? <laughs>
ถามถามดิ
เออ Do you have my size?
Do you have her size <laughs>
What design you want?
Like that one but
You look design đi. I
<laughs> it's too small I think.
can try. If you like it, you can try.
ฝนเขาบอก try ได้ You can try อืมโอเคฝนมาหน่อย
ตึงอยู่นะเนี่ยอ๋อ
Too small.
Chật quá hả chị? I have bigger.
เธอขาลดน้ำหนักนะคะ
Oh my gosh ชอบสีนี้มากกว่านะ
ก็ได้นะ เอาละเอาตัวนี้แหละ โอเค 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 ใช้ได้
นี่นะ
ได้ เอาเลย โอเค
สุดท้ายก็ได้มานะคะ เดี๋ยวเอาไว้ไปใส่ให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ถ่ายที่ไหนค่อยว่ากัน
อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าหลักของตลาด Ben Thanh นะคะ ตัวตลาดเองอ่ะจะปิดช่วงค่ำๆประมาณหนึ่งทุ่มก็จะไม่มีของขายแล้ว หลังจากนั้นแล้วก็ไปเดินย่อยกันสักหน่อยจะไปเดินตรงจุดถ่ายรูป เขาจะมีแม่น้ำแล้วเขาก็จะมีทำเป็น walkway ให้คนไปเดินเล่นกันนะคะ ตรงนั้นก็จะมีสะพานที่เขาอ่ะมีคนมาถ่ายพรีเวดดิ้งกันเยอะเลย ตรงสะพานก็จะมีเป็นวิวที่เห็นตึกแล้วก็มีไฟต่างๆสวยมากๆเลยนะคะ แถวนั้นก็จะมีสวนสาธารณะให้คนมาเดินเล่นได้ด้วยออกกำลังกายก็ได้ พอจบจากที่เราเดินเล่นกันแล้วก็ไปหาอะไรกินก่อนกลับโรงแรมกันค่ะ
ร้านเตี้ยๆสีขาว
โต๊ะเตี้ยๆสีขาว
งั้นชัยตองกองบองเอาไหมล่ะ จะกินบ้านร้านเนี้ย
คนก็ดูเยอะอยู่นะ
อาหารอะไรก็ไม่รู้นะ
Is it Vietnamese uh cuisine?
ดูเมนูหน่อย จะดูเมนูโอเค thank you
Thank you.
เนี่ยเหมือนมีเป็ดย่างอยู่นะ เป็ด
จ้ะ
โอเค เอาไหม โอเค
ข้างนอก
four people
รอ
ข้างในเลยก็ได้นะ thank you thank you
ก็จะได้ อ่าผ้าเปียก four people here.
four people four people
Uh, yes, four people. Uh, this one.
recommendation
Uh, combo, combo three, four people.
okay let me okay
Combo สาม
Yes.
ไม่มีบุญเมียน
อ๋อสามถึงสี่คน
And yeah, yeah, garlic duck, garlic duck.
garlic duck
Yeah, salad.
สลัด
Yeah,
okay
let garlic duck. Okay.
okay let me
Rice noodle, rice martini, bamboo soup.
okay
Yeah.
let me check thank you นี่ทำได้ นี่ Vietnamese <laughs> to English อ่าโอเค
ไม่เขาแค่อยากรู้ว่าอันนี้อาหารประเทศอะไร
นี่ไง ขอบคุณมาก แปลได้เหี้ยมาก ไม่เป็นไร
<laughs>
นี่
ถามเขาหน่อยดิว่าอันเนี้ยอาหารประเทศอะไร
โอเค one combo three set โอเค and drinks one second เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 โอเค excuse me
Uh, Vietnam.
Vietnam โอเค
Vietnam อ่าโอเค
นี่ อ่ะ ให้ดู
Vietnam
เอาอะไรดี
เอออ๋ออันนี้ส้ม
tea
คิงวัต
ชา เป็นชาเป็นชา
อ๋อโอเค
ก็น่าสนใจนะ
งั้นกดเอานี้แล้วกัน
โอเค นี่ one what what is this what is this
เขาก็พยายามจะแปลให้เรา
อ๋อโอเค
คืออะไรอะแปลให้ด้วย
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน
อะไร water นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
สั่ง เลย <laughs> สั่งเลยแล้วเดี๋ยวเรามาลองดู
Google Translate มาได้คุยได้คุยได้ Crocodile
เขาได้จื้อสั่งเลยเดี๋ยวเราลองดูน้ำจระเข้
จะลองไหม <laughs> แต่ said no เป็นอ๋อผลไม้เป็นผลไม้ชนิดผลไม้
อ๋อ
เขาบอกว่าเปรี้ยว มันเปรี้ยว โอเค
มันแค่บอกว่ารสชาติมันเปรี้ยว
one one two cola
คูโคลา
โอเค and that's it เทคโนโลยีนะ สมัยนี้นะ Google Translate ทำให้เราอยู่ได้ทุกที่กูแบบ
ไม่แล้วเธอเธอลองลองหาได้ปะว่าหน้าตามันเป็นยังไงอะ
นี่ fresh crocodile มันเป็นผลไม้อ่ะ ตกใจเลยน้ำจระเข้
แต่สรุปว่าอาหารที่เราสั่งคืออะไรบ้างก็ไม่รู้นะคะ
น้ำมาแล้วนะจ๊ะ ใครจะกินน้ำจระเข้ก่อน
น้ำจระเข้
อันนี้น้ำจระเข้เป็นผลไม้เลย
เหมือนบ๊วยเหรอ
มันคือเนื้อจระเข้
เนื้อจระเข้อะไรอันนี้อะคะอันนี้น้ำส้มจี๊ดแน่เลย ลองชิมดูนะคะ รสชาติเหมือนชามะนาวเหมือนลิปตันเลย เหมือนลิปตันเลย ส่วนอันนี้มาต่อรีวิวน้ำจระเข้มาดูกันว่าเป็นยังไงอะ มันหวาน มันมีกลิ่นหมัก แปลกมากเลยอ่ะ มันจะเหมือนบ๊วยก็ไม่เหมือน จะเหมือนแบบมีกลิ่นแอลกอฮอล์ก็ไม่ได้กลิ่นแอลกอฮอล์ขนาดนั้น แต่ว่าหวานค่อนข้างค่อนข้างหวานมากเลย มันมีเนื้อเนี่ย เนื้อแบบคล้ายๆบ๊วยเลยอ่ะ เดี๋ยวลองชิมเนื้อดู แข็ง
กินได้ไหม
กินไม่ได้
กินไม่ได้ <laughs> โอเค
<laughs> มันแข็ง มันแบบ
น่าจะเป็นเปลือกมันน่าจะหมักมา กินได้ไหม
อยากกินเลย <laughs> กินก็คงได้แต่อยากกินเลย มันไม่ได้มีไว้ให้เคี้ยว มันเอาไว้แช่เฉยๆให้มีกลิ่นเฉยๆ <laughs> แข็งแบบแข็งโป๊ก <laughs> อ่ะตอนนี้อาหารมาเสิร์ฟพอดีเลย เซตนี้ก็ป้ระมาณห้าแสนห้าแสนสามหมื่นดอง
โอ ข้าวแสบอุ้ย แพงจังเลยอ๋อมามือนี้นะครับผมอ่ะดูว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือส้มตำเนื้อเป็ด อันนี้คือขนมจีน เส้นเปล่า อันนี้คือต้มแซ่บซุปเปอร์ อันนี้เป็ดผัดกระเทียม เทียม แล้วก็อันนี้เมี่ยงคำนะครับผม
ไม่รู้ว่าต้องกินยังไงนะงงงงงไม่รู้ต้องกินยังไง
<laughs> อันนี้มั่วหมดเลยนะ
ขอชิมก่อนเลยอะ มันจะแบบมีผัก แล้วก็มีเนื้อไม่รู้เป็ดหรือไก่เป็ดเหรอ แล้วก็จะมีถั่ว ถั่วกรอบๆพร้อมพวก เครื่อง กลิ่นหอมแบบกลิ่น กลิ่นมันแบบยำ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  มีความสมุนไพร กลิ่นเป็นยำที่รสชาติอ่อนๆ รสชาติไม่จัดมาก กลิ่นแบบแนวพวกยำถั่วพูที่ไม่ได้ใส่น้ำพริกเผาอะ รสชาติคนไทยกินง่ายอยู่นะ ส่วนอันถัดไป เป็นเมนูเป็ดเหมือนกันใช่ไหม
เป็ดกระเทียม
เป็ดกระเทียม ชอบกินกระเทียมขอกระเทียมเยอะๆแล้วกัน กระเทียมเหมือนเลเลยเนี่ย เป็นชิปแบบเหมือนเลเลย คนชอบกระเทียมชอบแน่ แล้วก็อันนี้เป็ด คิดว่าต้องกินกับน้ำจิ้มอันนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ มันน้ำจิ้มมันดูแบบเกลือๆดูแบบดูแบบพริกมะนาวอะไรอย่างนี้หรอ ไม่รู้ อะลองดู น้ำจิ้มมันก็ดูไม่ได้มีรสชาติอะ เป็ดชอบสุดก็คือชอบกระเทียม ต่อไปเดี๋ยวชิมอันนี้กัน ไม่ไม่น่าใช่เฝอมั้ง แต่เป็นแบบต้มหน่อไม้อะเดี๋ยวลองดู เอาแค่หน่อไม้กับ กับซุปก่อน ชิมซุปก่อนนะ
อะไร
ต้มหน่อไม้ <laughs> แต่ก็แบบสดคล่องคอดีนะ ลองเอาไอ้น้ำจิ้มอันนั้นใส่ไปเข้าไปด้วย
ไปเดี๋ยวกลายเป็นต้มแซ่บ
ต้มหน่อไม้ที่เผ็ดขึ้น <laughs> มันเดี๋ยวเราลองเอาไอ้ วุ้นเส้นอันเนี้ยมาลองใส่ดู แต่วุ้นเส้นสีเขาแปลกๆนะ สีมันออกแบบเทาๆดำๆ ไม่รู้ใส่อะไร สีมันจะเทาๆดำๆ ไหนลองกินวุ้นเส้นดู วุ้นเส้นเขาหนึบๆดีนะเส้นแบบเส้นเส้นแบบหนึบๆอ่ะ เส้นมีความกรอบนิดๆแล้วก็หนึบๆแล้วก็ลองอันเนี้ย เหมือนข้าวปุ้นเลยแบบขนมจีนอะลองดู ไม่ใช่ขนมจีนอันเนี้ยมันจะแบบมีความดึงๆขึ้นมาหน่อย มีความกรึบๆในตัวเส้นหน่อยๆ เหมือนไอ้ที่มันเป็นก๋วยจั๊บเวียดนามหรือเปล่านะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออก๋วยจั๊บยวนก๋วยจั๊บยวน
ก๋วยเออใช่ยวนก๋วยจั๊บยวนเส้นคล้ายๆประมาณนั้นแต่ฉันชอบสุดฝนฝนชอบสลัดสลัดกินง่ายแล้วจ๋าชอบเฝอ
ชอบอันนี้ใส่
เอ้ยชอบอันนี้ใส่วุ้นเส้น
นี่ใส่นี่ใส่นี่แล้วก็ใส่น้ำจิ้มนี่นิดนึงอร่อยดีนะสดชื่นคือจะบอกว่ามันร้อนนะแต่กินแล้วสดชื่น
อ่าใช่ใช่ ใช่ ใช่กินกินแล้วมันรู้สึกดีไอเป็ดกินยากหน่อยมันต้องมานั่งแทะกระดูกอ่ะมันกินยากหน่อยแล้วก็รสชาติมันจะจืดๆเค็มๆอันนี้ก็จบมื้อนี้นะคะด้วยงบประมาณ ประมาณ
พันกว่าบาท
ครึ่งล้านดองค่ะ
Thank you.
หลังจากกินเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะกลับโรงแรมกันนะคะ เนี่ยถ้าสังเกตดูนะคะ คนเวียดนามเขาจะนั่งเป็นแบบยองๆสไตล์ นั่งแบบเก้าอี้เตี้ยๆกันหน้าร้านกันแบบนี้เลย เดี๋ยวเราต้องข้ามถนนกลับโรงแรมทุกครั้งที่ข้ามก็กลัวตลอด เหมือนเราฝากชีวิตไว้กับท้องถนน
ได้
ไปไม่
มา
สามสองหนึ่งครับสามสองหนึ่งครับไป
ไป
คนไทยเราปรับตัวได้ไว <laughs> มันแบบ
ยังยังยังรอรอรถระวังรถ
มันคล้ายๆที่ไทยแหละ คล้ายๆที่ไทยแหละแค่เพิ่มปริมาณ
วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ส่วนครั้งหน้าเราจะไปกันที่ไหนต่อ ตามดูกันได้เลยค่ะ
งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันนะครับ